เฉพาะอย่างยิ่งเราเป็นคนไทยรักชาติไทยด้วยรักสมบัติของชาติไทยเราด้วย สมบัติของชาติไทยเราเป็นยังไง การผลิตสิ่งต่างๆขึ้นมาในชาติไทยของเรานี้ โรงงานในเมืองไทยของเรานี้มีจำนวนมาก ผลิตสิ่งใดขึ้นมาเพื่อการอยู่การยินการใช้การสอยให้ต่างคนต่างเป็นคนไทยด้วยกัน ซื้อขาย ซึ่งกันและกัน เพื่อเป็นการ อุดหนุนสินค้าของคนไทยเรา ไม่ควรไปซื้อเมืองนอกเมืองนาอย่าได้ไป เพราะสิ่งที่ไปซื้อมานั้นมันเป็นสมบัติกาฝากซื้อมาแล้วมาขัด สมบัติของเราชาติไทยของเราและนิสัยของเราให้เสียไป สมบัติต่างๆที่มีอยู่ในเมืองไทยใครมีอะไรก็ตามให้ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันโดยที่เป็นสมบัติของคนไทยด้วยกันจะเป็นการอุดหนุนชาติไทยของเราเป็นในตัว แล้วก็เป็นการสร้างเนื้อสร้างหนังแห่งชาติไทยของเราให้เหนียวแน่นมั่นคงยิ่งขึ้น